หนังสือนิทานหนูเกิดในรัชกาลที่เก้า
คุณแม่ขาหนูเห็นคุณแม่เช็ดรูปนั้นทุกเช้าเลย ผู้ชายใส่แว่นหน้าตาใจดีที่อยู่ในรูปเป็นใครหรอคะ
ต้นข้าวมานั่งข้างๆแม่สิจ๊ะ เดี๋ยวแม่จะเล่าให้ฟัง ผู้ชายในรูปนี้คือในหลวงรัชกาลที่เก้าจ้ะ พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่เก้าแห่งราชวงศ์จักรี และเป็นที่รักของเราชาวไทยทุกคน ลูกรู้ไหม รัชกาลที่เก้าทรงทำหลายสิ่งหลายอย่างให้กับพวกเรา เห็นไหมล่ะลูก รัชกาลที่เก้าทรงงานหนักเพื่อพวกเรามากมายมาตลอดเจ็ดสิบปีที่ครองราชย์เลยนะ
คุณแม่คะ ตอนนี้หนูรู้แล้วว่าทำไมคนไทยถึงรักท่านมากขนาดนี้ หนูภูมิใจจังที่เกิดในรัชกาลที่เก้า นอกจากนี้ในหลวงรัชกาลที่เก้ายังทรงมอบคำสอนดีๆให้แก่พวกเราชาวไทยอีกด้วย จึงเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดหนังสือนิทาน หนูเกิดในรัชกาลที่เก้า คำสอนของพ่อ
ลูกรู้ไหมจ๊ะ ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงมอบคำสอนดีๆให้แก่พวกเรามากมาย พระองค์ทรงใฝ่หาความรู้อยู่เสมอ หากทรงอยากรู้เรื่องใดแล้ว จะทรงศึกษาและฝึกฝนจนชำนาญ และพระองค์ยังทรงยึดมั่นในความซื่อสัตย์ เมื่อครั้งที่ทรงแข่งขันเรือใบ และอ้อมเรือผิดทุ่นลอยน้ำ แม้จะไม่มีคนเห็นแต่ก็ทรงถอนตัวออกจากการแข่งขันทันที ลูกๆจ๋า พระองค์ยังทรงปลูกฝังให้พวกเรามีความเพียรพยายาม ผ่านพระราชนิพนธ์เรื่องพระมหาชนก และพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ยอดกตัญญู เมื่อครั้งที่สมเด็จย่าทรงพระประชวร พระองค์ก็จะทรงดูแลสมเด็จย่าด้วยพระองค์เองอีกด้วยจ้ะ
โอ้โห สิ่งที่ท่านทรงยึดถือและทรงปฏิบัติเป็นแบบอย่างให้พวกเรามีมากมายเลยค่ะ หนูจะเป็นเด็กดีและปฏิบัติตามคำสอนของท่านค่ะ
ผมจะน้อมนำคำสอนของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าไปเป็นแบบอย่างครับ
วันชาติ ตรงกับวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปี เป็นวันที่ประชาชนชาวไทยต่างรำลึกพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า และเป็นวันพระบรมราชสมภพ หรือว่าวันเกิดของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นั่นเองค่ะ วันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปี ยังเป็นวันสำคัญอีกหนึ่งวัน ถือเป็นวันพ่อแห่งชาติที่ประชาชนชาวไทยต่างนึกถึงและให้ความสำคัญ เนื่องจากในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงเปรียบเสมือนพ่อของชาวไทยทุกคนนั่นเองค่ะ เรามาดูความสำคัญของวันชาติและวันพ่อกันนะคะเด็กๆ เพื่อน้อมรำลึกและเทิดพระเกียรติคุณในหลวงรัชกาลที่เก้า เพื่อให้ลูกได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อ เพื่อให้คนในชาติตระหนักถึงความสำคัญของชาติ สำหรับวันนี้ครูก็มีใบงานมาให้เด็กๆทำอีกเช่นเคย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปดูใบงานกันเลยค่ะ